สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้แพทกำลังจะกลับบ้านบนดอยเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่วันนี้เราเอารถยนต์มานะคะ แล้วก็จะให้พี่ๆทุกคนดูถนนนะคะ
ดูวิวกันดูวิวกัน
แล้วก็บรรยากาศนะ ระหว่างช่วงฤดูฝนกับฤดูอะไรฤดูหนาวฤดูร้อนนะว่าถนนเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูความแตกต่างนะคะ โอเค เดี๋ยวถ่ายด้านหลังให้ดูค่ะ
ขึ้นมาเยอะ
คือถนนที่แบบฤดูหนาวแล้วนะ ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูฝนนะ ถนนแบบสบายสบายมาก แล้วก็ข้างบนนะคะ เป็นดอยปุยนะพี่ๆเห็นไหมคะ เป็นตรงนู้นนะคะ
ๆนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยนะ
อันนี้เขาเรียก นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยนะคะเมื่อกี้แพทขึ้นมาแบบคือแบบเต็มเลยนะคะ นี่ดอยปุยเริ่มตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคะ แล้วก็ถนนบ้านแพทค่ะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์มาได้เลยค่ะ สบายสบาย
รถเก๋งมาได้ไหมรถเก๋ง
รถเก๋งมาไม่ได้นะคะที่รักเพราะว่าตามไปค่ะ นี่ถนนดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือถนนที่แบบ ไม่ใช่ฤดูฝนนะทุกคนคือแบบมาได้เลยขับรถมอเตอร์ไซค์มากันได้เลยค่ะ ไม่ลื่นแน่นอนนะคะ ขับได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าน้องมีนาอยากมามาอีกได้นะคะ พี่จะไม่พาล้มแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือถนนไม่ลื่นแล้วนะ ตอนนั้นนะคะจำได้ไหมคะที่รถติดนะ ตอนนี้คือถนนโอเคมาก
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่
ทางนี้ทางนี้
ถนนดีหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่ต้องห่วงแพ้แล้วนะคะ <laughs> ถ้ามาแบบสบายสบายมากเลยค่ะ นี่ถนนดีหมดเลยนะคะ
ต้นนี้หอมไหม
ต้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าส้มปี้มีไหมเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลที่แบบเขากำลังหากันอยู่นะคะ ต้องดูว่าออกหรือยังค่ะ นี่ค่ะส้มปี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นใบอ่อนนี้ค่ะ แล้วก็จะกินยอดนี้นะคะ ถ้าถึงช่วงฤดูกาลโอมีคนมาแบบมาขึ้นมาหาเยอะมาก พี่ๆเคยกินกันไหมคะ จะรสชาติแบบเปรี้ยวๆฝาดๆนิดๆนะคะ ต้นจะเป็นแบบนี้
ยำหรือว่าซ่าอร่อยมากคล้ายๆคล้ายๆกับนี่นะ
เอาไปยำ เนี่ยค่ะ
คล้ายๆกับมันหนังโค้ง
คล้ายๆกับมะนางกงเลยนะพี่ ในสมุนไพรเพราะ
พามารู้จักสมุนไพรต้นหนึ่ง ไม่เอามา
ระหว่างทางที่เรากลับบ้านนะคะ ก็มีสมุนไพรเยอะอยู่นะคะ ต้นนี้ค่ะ คือต้นอะไรคะ
ต้นนี้ คือต้นไม้
จ้ะ
<laughs> คือต้นสมุนไพรอันนี้คือ มันเป็นยาของคนบนดอย สมุนไพรตัวนี้ ดูดอกมันเนาะ สมุนไพรตัวนี้เนี่ย คือจะใช้สำหรับเด็กที่เกิดใหม่ๆอาบน้ำในเดือนอาบเดือนอะไรประมาณนี้เขาจะต้ม สมุนไพรตัวนี้ อาบนะ คือบนดอยเนี่ยมีความเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพ ของเด็กเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงนะ ประมาณนี้ อันนี้คือยา
ตอนเอาการเอากุลได้ใช้ไหมพ่อ
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้
โอเค
อันนี้สมุนไพรตัวนี้
ชื่อว่าอะไรนะ
คนบนดอย จำชื่อไม่ได้ คนบนดอย จะนำมาปรุงเป็นยา เขาเรียกว่าเป็นยาหลวง เนาะ เผ่ามง ที่มาเนี่ย จะเป็นเผ่ามงนะ พอดีเคยอยู่กับมงมาก็เลยจำได้บ้าง ต้นมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ที่ เขาเรียกว่าอันนี้รากมันเนี่ยจะเป็นยาแก้ไอ
อ๋อ
ไอกระปุกแขกยิ่งเป็นโควิดแล้วพวกเนี้ย แต่ไม่รู้มันอยู่ลึกไหม รากมันเนี่ย เราต้มแล้ว แก้ปวดเมื่อยปวดเจ็บคอ ไข้หวัดไข้อะไรนี่ แก้ได้หมดเลย หรือ คนที่ชอบ ดื่มน้ำอมฤตอะไรพวกเนี้ยก็สามารถไปดองได้ เป็นยาหลวงนะครับนี่ รากมันจะ
อยู่ลึกไหม
ก็แล้วแต่มันต้นแต่
เท่ถอนเท่ถอน
ลักษณะของต้นเนี้ยจะเป็นยาที่ดีมากเพราะว่ามันอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่เนาะ
เนี่ยลักษณะต้นนะคะก็จะประมาณนี้เลย เล็กๆไหนดึงมาค่ะ
ว้าย ไม่ได้นะ
ไม่ได้ แต่จะอยู่ลึกอยู่นะคะเนี่ย
ก็นี่ก็ได้ประมาณส่วนหนึ่ง อันนี้ไปต้มกินจะลองให้พ่อ กินดูว่าที่ปวดขาอะไรพวกเนี้ย มันจะใช้ได้ไหม
สบาย นี่ ไม่ลื่นแล้วนะคะแห้งเลยค่ะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไป กันต่อเลยนะคะ
เจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่ดีที่มา
นี่ลงไปดูที่นะ
จากขนาดนั้นเลยเนาะ
มีเขาเก็บดี
ใจรับพรนะ
อ่ะกวนๆนะครับ
รับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง พวงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉันนั้นอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังก็อิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปูเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่จันโทปัณณะระโสยะถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยะถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน ยะตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้พระมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจด้วยประการฉะนี้แลภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสตีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ สาธุ สาธุเด้อขอโชคดีรับปีใหม่
พรุ่งนี้มีสวดมนต์ข้ามปีไหมครับอาจารย์
สวดมนต์ข้ามปีเหรอ
ครับ
ก็ถ้าจะมาก็มาได้ก็มาสวดให้ได้ แต่ว่าจะมีใครมากันหรือเปล่า
ก็นะ
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมากัน
ครับ ที่นี่จะยังไม่ค่อยมีนะครับ
มันจะ เพราะว่าในป่ามันมืดด้วยมันไปมามันลำบาก
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้จัด สวดกันเองที่บ้านก็ได้นะ
แต่ถ้าครับ
สวดที่บ้าน
ถ้ามาได้ก็กัน ครับ
ป่ามันไปมายากมืด
ได้ ถวายน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะเรากำลังจะกลับบ้านค่ะแต่ว่า เห็นเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่กลับไปนอนที่บ้านนะคะไม่แน่ใจว่าคุณพ่อคุณแม่จะลงมาอีกหรือเปล่าก็เลยนั่งรอกันก่อนค่ะ นี่รถ4ประตู ของพ่อกันนะคะขึ้นดอยได้แบบสุดยอดมากเลยคันนี้ คนไหนที่สนใจก็สามารถซื้อต่อได้นะคะ พ่อกัดจะขายแล้วค่ะ พรุ่งนี้ว่าจะขึ้นไปบนดอยนะคะแต่เห็นว่าโอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย แต่เราก็อยากพาพี่ๆทุกคนขึ้นไปดอยค่ะเดี๋ยวแพทจะพาพี่ๆทุกคนไปดอยให้ได้นะคะ เราก็ตัดสินใจกันแล้วนะคะว่าเราจะกลับบ้านกันค่ะ เราไม่มีรถเครื่องนะคะเราต้องเดินไปอีก
10 กิโล
10 กิโล ซื้อของเอาของมาค่ะ เหมือนจะไป อันเข้าไปในป่าแต่ไม่ได้เข้าป่านะกระเป๋า หนัก น้องพลอยกับพี่เพนเค้กขึ้นไปก่อนแล้วนะตอนแรกว่าจะให้ไปดูคุณตาคุณยายค่ะว่าจะมานอนที่นี่ไหมนะแต่ว่าเราก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปเดี๋ยวหมูเน่านะคะพอดีซื้อหมูมาด้วย แล้วจะเอาไปกันยังไงรถเครื่องก็ไม่มีค่ะต้องเดินไปนะคะกระเป๋า เดินไปให้ถึงบ้าน ปกตินี่คือจะเอารถเครื่องมาด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอารถเครื่องมาค่ะก็เลยต้องเดินไปกัน ยังไม่ทันได้เดินเลยค่ะเหนื่อยแล้ว ไป ค่ะตอนนี้เราจะไปกันแล้วนะคะของพ่อกัดนะมีกระสอบ1อันนะของก็เยอะอยู่ค่ะส่วนของแพทนะคะ มีกระเป๋า1ใบ ข้างใน1ใบ แล้วก็ถุง <laughs> ทำไมหนักจังเลยอ่ะแล้วก็ถุงอันนี้อีก1อัน ดูสิคะ ถ้าใครอยากมาเป็นเขย ดอยนะคะดูไว้นะคะต้องแบกกระสอบใหญ่ๆเลยนะคะโอ๊ย นี่ค่ะสัมภาระเราโอ้โห ไม่หนักเลย เดินขึ้นดอยสัก หนึ่งลูกสองลูก หอบแน่นอน เสียดายค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มานอนที่นานะคะถ้ามานอนในนาก็คือแบบ ก็จะใกล้กว่าอันนี้คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มานอนในนานะเราก็ต้อง เกลเด เกลเดก็แปลว่ากลับบ้านค่ะ บ้านแพทก็ยังไม่เสร็จนะคะที่สร้างใหม่ เพิ่งกำลังใส่ไม้ค่ะ ทำฝาบ้านนะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเราก็ต้องขึ้นไป โอเคเรากลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นไงหนักไหม หาเลย หาเลยอยากกินอะไรก็หาเลย เรากลับมาถึงบ้านหลังเดียวของเราแล้วนะคะ นี่ อู้ ในสวนพริกแห้งหมดแล้ว ดูผักบวกมะละกอเต็มเลย ก็มาถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงนะคุณพ่อกำลังทำอุให้นะคะ
อุ๊
อุ ที่ดักหนูให้นะคะ
แบบช่วยเนี่ยที่เราจะละ
我做过了。
เนี่ยไปเลย มวยที่นั่นจะกี่ได้
嗯，你呢？阿钱，你慢慢来，你没得啊？
น้ำลายว่ะ
ค่ะค่ำคืนนี้ของเรานะคะ
ขั้นคืนนี้ขั้นคืนนี้
หมูย่างค่ะ อยู่กับครอบครัวค่ะ
พี่ไม่กล้าทำมันจะ
ค่ำคืนนี้
อยู่บ้านเล็กในป่าใหญ่นะคะมีแค่หลังเดียวนะคะ รับรองว่าเปิดเพลงดังแค่ไหนก็
ไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีใครด่า <laughs> ไม่มีใครด่าไม่มีใครว่าแน่นอนค่ะ นี่มาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะปีนี้
ทำได้เลย
ทำซุกี้ค่ะแล้วก็หมูย่างนะคะให้คุณพ่อคุณแม่กิน
โทรศัพท์
สวัสดีค่ะค่ำคืนนี้นะคะหน้ามืดไปหน่อยนะคะ
ค่ำคืนนี้
ค่ำคืนนี้อยู่ที่บ้านนะคะบ้านห้วยป้อใต้อยู่บ้านหลังเดียวนะคะแล้วก็ค่ำคืนนี้ค่ะเราอยู่กลางนี่ใช่ไหมก็ได้ยินตามดอยค่ะมีแสงไฟเยอะเลยแล้วก็บ้านตายายก็ได้ยินเสียงเขาจุดพลุนะดังมาปุ้งปังปุ้งปังแบบ
หาที่มันเสมอเสมอกันเนี่ยเจ๊ขอ
พ่อลูกเก่งนะ
เดี๋ยว ฟังเอานอบเลยนี่
อ่ะกลางก่อนก็ได้
พ่ อกำลัง
วางนี่ก็ได้นี่
อะไรนะ
เต็มพอดีอ่ะ
จีทอคอเดจีทอคอเดไปว่าอะไรนะพูดว่าไงนะ
ประคบ
อ๋อประคบ <laughs> พ่อกำลังประคบขาค่ะเพราะว่าเท้าบวมนะคะ ดูว่าสองสาวอ่ะ
จะไปแก่ที่มันจะไม่ออกเลย
สองสาวกำลังจะมาตั้งแคมป์นอนอยู่ข้างล่างนะคะ
แก่ทำไมแก่ไม่
เนี่ยเนื้อหมูของเรา กับบรรยากาศชิลๆเงียบมากค่ะ
อันนี้ได้ที่สิ่งอะไรรู้สึกกัน
ฮะ
ที่น้ำเปล่า น้ำแดง
ช่วงนี้เรากินแต่น้ำแดง
เต็ม น้ำแดงพี่น้ำปลามาตั้งไงอะ มา อ่ะผิวเหรอผิวตัวเลย
อ่ะพี่มากิ๊กคืออะไร
ค่ำคืนนี้ค่ะใกล้จะถึงเวลาเข้าดาวของเราแล้วนะคะ
เขาเดาเลยนะเขาเดาแล้วนะวันนี้อ่ะ
ตุ้ม
<laughs> เขาเดาแล้วครับ เอากาอยู่เอากาจับ
จิ้ นสักจุดได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เนี่ยสาวๆนอนแล้วนะคะสาวๆ ดูสาวๆค่ะนอนเป็นยังไงแพนเค้ก นี่ ทำอะไรกันอะ เล่นอะไรกันอะ
เล่นไพ่หยอกหยอกหยอกเล่นการ์ด
ดูดวงค่ะดูดวง
เล่นการ์ด
การอะไร
เรามูเตลูกัน
ละมูเตลูนี่ค่ะกางเต็นท์อยู่ข้างล่างบ้านนะคะ
เนาะ
ได้ยินเสียงประทัดไหมคะอันนั้นนี่คือของในหมู่บ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนนะคะ อันนี้ก็ห้วยป้อใต้
มันยิงยังไง
แล้วก็มีที่บ้านตายายอีกนะคะวันนี้เราก็จะได้ยินเสียงพลุเยอะมากเลยค่ะตุมตามตุมตามกันนะคะก็มีลูกหลานนะคะกลับมาเที่ยวหาพ่อแม่กันนะคะที่หมู่บ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอน
ลุกล้ำลุกล้ำ
เราก็กลับมาค่ะเราอยู่ที่บ้านห้วยป้อใต้นะคะอยู่บ้านหลังเดียวเงียบเหงามากเปิดเพลงแค่ไหนก็ไม่มีก็ไม่ไปรบกวนใครเลยค่ะ
เด็กเก๋เลยกัน สุกี้
ฮะ ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย
เที่ยงคืนแล้วครับ
โอ้โห
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วครับ
เดี๋ยว
มึงเสียวอ่ะมึงไม่ถ่ายเลย
นี่ไงไม่เห็นเหรอพี่ ได้กับใบไม้อ่ะพี่เห็นเหรอ
หมดสิขาสวย เลยเที่ยงคืนไม่เอาเลย